เธอน่ารักมาก น่าเศร้าจัง ฉันนั้นไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น ตูเป็นผู้ชายโว้ย นี่มิมิโมะ มิมิโมะ ผมเป็นผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง ผู้ชายเหรอ ผมเป็นผู้ชาย ผู้ชายน่ะ ผู้ชาย ผู้ชายที่เท่มาก เด็กโตไง เสียงคุณคือน่ารักมาก ขอบคุณ ขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใช่แล้ว ผมเป็นผู้ชาย ผู้ชายใช่แล้ว เข้าใจผิด ดีนะที่ฉันยังชอบเสียงของคุณอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ชอบเสียงของคุณ ขอบคุณครับ